หนึ่ง
หนึ่งโอ้โห ดีไซน์อันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีไซน์อาจจะพลิกกลับมาชนะได้
ดวงโชคร้าย สอง
สอง
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย กาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่กุ้งก็มีเกมกระดานนี่มาให้ดีไซน์กับเกลลี่เล่นกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีกองเชียร์นี่เลย น้องธันวา
แล้วจะช่วยคลิป
น้องธันวาจะช่วยคิดเหรอ จะได้ไหมเนี่ยมาดูกันของเล่นอะไรเอ่ยวันนี้ค่ะ นี่เลยเป็นของเล่นแบบนี้เลยนะไหนดูสิ
เป็นของเล่นวิชาคณิตศาสตร์
ใช่ อ่ะอุ้ยนี่เลยนะคะ เปิดกล่องมามันจะมีอะไรเดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรอ๋อนี่เป็นกระดาษแบบนี้นะ
บาย
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคู่มือปะวิธีการเล่นใช่ไหมคะ
กา เอ้ย
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ลูกเต๋า
อุ้ยมีแบบนี้หลายสีเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นแผ่นตัวเลขแบบนี้นะอ่ะ
ตัวเลข
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยเนาะที่อันเนี้ยมันเล่นได้หลายแบบมากเลยนะ ก็คือถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยก็คืออาจจะเอามาให้เขาแยกสี เอามาบวกกันแยกสีแล้วก็นับอะไรเงี้ยมันเล่นได้หลายแบบมากเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นในแบบของเรานะ แล้วถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ ก็หาซื้อได้เลยนะคะ ที่ Shopee Lazada แล้วก็ร้าน MBcare นะ มาก่อนอื่นเราแบ่งกันก่อนเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนเล่นอีกทีนึงเนาะอ่ะมาตอนนี้นะคะ เราก็แบ่งแผ่นสีนี่นะ คนละเท่าๆกันแล้วนะนี่ค่ะ เกมแรกที่เราจะเล่นกันนะนี่มีลูกเต๋าใช่ไหมเป่ายิงชุบใครจะได้เป็นคนทอยลูกเต๋าคนแรก
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เย
พี่เก่ลลี่ชนะพี่เกลลี่ทอยลูกเต๋าค่ะ
ได้
ได้
หกหก
หกใช่ไหมพี่เกลลี่ก็เอาแผ่นตรงเนี้ยหกอันมาวางเลยมาเรียงกันตรงนี้สีอะไรก็ได้อ่ะอ่าเด็กๆน้องๆทางบ้านนะคะ
สีอะไรก็ได้
ดูคลิปนี้อยู่นะเรามาทายกันว่าเกมนี้นะระหว่างดีไซน์หรือเกลลี่นะคะ ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะใครทายว่าดีไซน์ชนะพิมพ์หนึ่งส่วนใครที่ทายว่าพี่เกลลี่ชนะพิมพ์สองนะ เกมนี้นะเราจะเล่นการทอยลูกเต๋าเนาะได้เท่าไหร่
แพ้ชนะไม่เป็นไร
ใช่ได้เท่าไหร่เราก็จะเอาแผ่นกระเบื้องที่เรามีเนี่ยมาวางเรียงเรียงแบบนี้นะแผ่นกระเบื้องของใครหมดก่อนคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ ดีไซน์ได้หนึ่งเหรอดีไซน์ก็วางต่อไปเลย
ให้หมดกองนี้ก่อนชนะเหรอ
ใช่ อ่าต่อไปพี่เกลลี่
ห้า
พี่เกลลี่เอาออกมาวางอีกห้า โอ้โหอันนี้นี่มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยเนาะดีไซน์เท่าไหร่คะ
ห้าหก
ดีไซน์ได้หกอ่ะห้าแล้วต่อไปดีไซน์วาง
หนึ่ง
วางต่อแถวไหนก็ได้นะ
สอง สามสี่ห้าหกโอเคลูกเต๋า
วางให้เป็นแถวดิวางให้เป็นแถวหน่อย ต่อไปพี่เกลลี่ได
เอ้ย ห้ก
หกโอ้โห เอาพี่เกลลี่วาง ดีไซน์ได้อะไรคะ
หก
หกเหรอวางเลย
ห้า
อ่ะเดี๋ยวทีนี้รอให้อีกคนนึงวางเสร็จก่อนนะแล้วค่อยทอยลูกเต๋านะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ห้า
เรียงดีๆเรียงดีๆเรียงเป็นแถวดีๆค่ะอ่ะแถวที่มีน้อยนี่ก็เรียงได้นะเรียงต่อไปเลยก็ได้นะ
ดีไซน์เรียงดีๆ
ห้า เฮ้ยพี่เกลลี่ใกล้หมดแล้วเหรอ ไหนดูดิ
สอง
โอ้เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
สาม สี่
โอ้โหตอนนี้จะเต็มกระดาษแล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้ต่ออีกก็ได้นะอาดีไซน์
ห้าโอเคดีไซน์ มาต่อข้างนอกกันที่ได้ไหม
ห้า
โอเคนี่ห้าเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าให้มันเป็นแถวหน่อยค่ะลูก
มาตรงนี้ก็ได้นี่สาม สี่
หนึ
หนึ่ง่
งโอ้โห อาดีไซน์อันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีไซน์อาจจะพลิกกลับมาชนะได้
ดวงโชคร้าย สอง
สอง
หก
หกโอ้โห
หนึ่ง
ไหนไหนหมดยัง
สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ยเหลือแผ่นเดียว
หก
ดีไซน์สู้สู้
สี
สี่่โอ้โห
หนึ่ง สองสามสี่
พี่เกลลี่
สี่
สรุปแล้วว่าพี่เกลลี่ก็เป็นฝ่ายชนะไปสำหรับรอบนี้ เย้นี่ใครเชียร์พี่เกลลี่นะคะมาเดี๋ยวเราจะเล่นเกมต่อไปกันแล้วนะอ่ะอันนี้เราจะใช้อันนี้มาช่วยแล้วนะคะทุกคนนี่
โอ้ยายอีกแล้ว
นี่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 มาเดี๋ยวเราเตรียมของก่อนมาสำหรับเกมต่อไปนะอ่ะเราจะมาดูว่าใครจะได้เริ่มเป็นคนแรกอะทอยลูกเต๋าใครได้ใครได้ลูกเต๋าเยอะกว่าคะแนนเยอะกว่าคนนั้นก็จะเป็นคนเริ่ม
ไปยิงฉุบไหม
ทอยลูกเต๋าเอา พี่เกลลี่ได้ห้าต่อไปดีไซน์ถ้าดีไซน์ได้ ได้ดีไซน์ได้สี่อ่ะพี่เกลลี่เริ่มก่อนวิธีการเล่นเกมนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่กุ้งจะให้จับนี่เลยนะคะทุกคนตัวเลขที่อยู่ในนี้นะเพื่อเอามาสร้างสมการนั่นเองอ่ะ
จับกี่อัน
สองอัน ได้อะไรกับอะไรเอ่ย
ศูนย์กับบวก
ได้เลขบวกกับเลขศูนย์มันยังทำอะไรกันไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะรอรอบต่อไปใช่ไหมคะแล้วกติกาของเราก็คือแผ่นกระเบื้องของเรานี่เลยนะที่เรามี
ใครหมดก่อนชนะเอ้ย
ถูกต้อง มาดีไซน์จับต่อไปอ่ะ
อีกอันหนึ่งโอ้ย
โอ้ย อ่ะเก็บใส่ที่เดิม
ทำไมมี
ดีไซน์ได้เลขอะไรกับเลขอะไรคะ
หนึ่งกับเท่ากับ
โอเค อ่ะต่อไปพี่เกลลี่จับ พี่เกลลี่ได้เลขอะไร
เท่ากับกับสี่
อ่ะพี่เกลลี่มาทำอะไรกันได้หรือยัง
เอามาบวกค่ะ
แต่ผลลัพธ์ยังไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้มี ตอนนี้มีอะไรกับอะไร
มี
มีสี่บวกศูนย์เท่ากับแต่ยังไม่มีเลขผลลัพธ์ใช่ไหม
สี่บวกศูนย์ และต้องหาเลขผลลัพธ์ให้ได้
ใช่ต่อไปดีไซน์จับไปอีกสองอัน
ได้สิบกับเจ็ด
ไหนดีไซน์ได้เลขอะไรบ้างแล้วไหนดูสิ
สิบกับเจ็ด สิบกับเจ็ด
โอ้โหยังเหมือนกันนะยังทำอะไรไม่ได้นะ
และอันนี้เราเอามาทำอะไร
เอามาไว้วางตอนที่เราสร้างสมการได้ไง
เอาอันนี้ เก้า
อีกเลขหนึ่ง
หนึ่ง
ทำอะไรได้ยังดูสิมันสร้างอะไรได้ยังของพี่อ่ะอ่ะยังไม่ได้ ดีไซน์จับไปสองอัน
ลบ กับ สาม
นี่ไงอ่ะดีไซน์จะสร้างเป็นอะไรเอ่ยมีเลขสิบสิบ
หนึ่ง สอง
สิบลบ
ลบสามก็ได้
ลบอะไรดี
สามเท่ากับ
เท่ากับ
ยังไม่ได้คำตอบ
เจ็ดไง
อ๋อถูกแล้ว
อ่ะดีไซน์สร้างได้แล้วหนึ่งสมการเสร็จแล้วดีไซน์เอาตรงนี้ไปวางสิบก็เอาไปวางสิบอันสามก็วางสามอันเจ็ดก็วางเจ็ดอันเอาซ้อนซ้อนกันก็ได้ วางซ้อนซ้อนกันขึ้นเป็นแถวเลย
หนูแพ้แน่นอนแปดเก้าสิบโอเค
อ่ากองนี้อีกสาม เฮ้ยเท่ากับว่าดีไซน์จะใช้แผ่นกระเบื้องไปแล้วทั้งหมดเท่ากี่แผ่นรู้ไหมนารีวางให้ครบก่อน
สิบสามหรือเปล่า
วางให้ครบก่อนดีเท่ากับเจ็ดอีกอะ เท่ากับดีไซน์จะใช้แผ่นกระเบื้องไปแล้วทั้งหมดยี่สิบแผ่นตอนนี้ดีไซน์จะเหลือแผ่นกระเบื้องในนี้แค่สิบแผ่นเท่านั้นนะและเหลือเลขตรงนี้หนึ่งเลขอ่ะต่อไปตามพี่เกลลี่พี่เกลลี่จับอีกสองแผ่นค่ะ
เจ็ด สู้สู้
พี่เกลลี่จะได้อะไรไปสร้างสมการหรือเปล่ามาลุ้นกัน <laughs> พี่เกลลี่เร็วอย่ามาดูอย่ามาดูจับจับ จับจับ
จำไม่ได้
จับ เร็วอย่าดู <laughs> อย่าดู
กี่อัน
สองอันพี่เกลลี่ได้เลขอะไรคะ
ลบกับสิบ
อ่ะดูซิได้หรือยังลบกับสิบได้แล้วได้แล้วพี่เกลลี่ก็สร้างได้แล้ว สิบลบสิบลบอะไร
สิบลบหนึ่ง
เท่ากับสิบลบ
หนึ่ง
เท่ากับ
เก้ากับเก้า
ไอ้พี่เกลลี่ก็สร้างได้แล้วอ่ะพี่เกลลี่วางเลยค่ะ
เจ็ด เก้าสิบ
เหลือกี่อันเหลือกี่อันเหลือในในแผ่นกระเบื้องในนี้กี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือสิบอันเท่ากันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้แผ่นที่ตรงนี้พี่เกลลี่จะเหลือตรงนี้ใช่ไหมก็คือสี่ สี่บวกศูนย์ใช่ไหมของพี่เกลลี่ใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ หนูยังไม่ได้ตอบ
ย้ายไปก่อนนะอันนี้อันนี้ใช้ไปแล้วนะอ่ะต่อไปดีไซน์ ดีไซน์จับอีกสองอัน
เอได้ไหมนะได้ศูนย์กับแปด
ได้อะไรเอ่ย สร้างได้ยัง
ไม่ได้
ยัง จับเลยจับเลยห้ามดูห้ามเลือกห้ามเลือก ได้เลขอะไรกับเลขอะไรคะ
ได้เลขแปดกับสี่
สร้างได้ยัง ได้ไหม สร้างอะไรได้ไหม
ได้ไหม ตั้ง ใช่ไหม
อ่ะวาง ได้เลยเอาอย่างนี้ใช่ไหมสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่
ใช่
โอเค เอาวาง
สี่
พี่เกลลี่ใช้ไปอีกแปดอันเหลือ
เหลือสองอัน
เหลือสองอันนะคะทุกคน โอ้โห ตาดีไซน์ ตาดีไซน์ ดีไซน์จะพลิกมาชนะหรือเปล่านะคะ ทุกคนมาลุ้นกัน ตอนนี้ดีไซน์มีเลขอยู่ในมือคือศูนย์ หนึ่ง และแปดนะ
หนูมีแปด
ดีไซน์หยิบอีกสองอันได้เลขอะไรเอ่ย
บวกกับห้า
นะ สร้างได้ไหม ไม่ได้ ห้าบวกหนึ่งก็ได้หก ไม่ใช่แปด ยังสร้างไม่ได้ใช่ป่ะ อ่ะ สร้างยังไม่ได้ แต่ว่าพี่เกลลี่ค่ะ จับสองอันค่ะ ได้เลขอะไรคะ
สองกับสาม
สร้างได้ไหมคะ ยังไม่มีเครื่องหมายอะไร ยังสร้างไม่ได้ ตาดีไซน์
ได้หกกับสอง
สร้างได้ยัง
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สร้างได้แล้วสร้างได้แล้ว โอ้ยมืดแล้วนะทุกคนดูเล่นกันจนมืดเลยนะคะ สนุกมาก ไม่เป็นไรอะ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับอนุโลม อนุโลม เพราะว่าเครื่องหมายเท่ากับมันมีน้อย เดี๋ยวใช้อะไรกับอะไร
แพ้แน่ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก
อ๋อ อนุโลมให้ใช้เครื่องหมายเท่ากับนี่นะคะ ทุกคน เพราะว่าเครื่องหมายเท่ากับมันมีน้อยนะ อ่ะ วาง
แพ้แน่นอน
เล่นกันจนมืดจนค่ำเลยนะคะ ทุกคนสนุกมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกินเกิน
ฝึกนะ ฝึกคำนวณ ฝึกบวกเลข ฝึกสร้างสมการนะ ให้เด็กๆแบบว่า
ดีไซน์ชนะสองสามสี่
ฝึกบวกลบคูณหาร เป็นไง หมดยัง เย้ โห หมดแล้ว โห สุดยอดเลย สรุปว่าเกมนี้ดีไซน์ก็เป็นฝ่ายชนะไป เก่งมาก เมื่อกี้รอบ
เสมอ
ใช่เสมอ รอบเมื่อกี้พี่เกลลี่ชนะรอบนี้ดีไซน์ชนะ
อีกรอบหนึ่งได้ไหม
อีกรอบนึงเหรอคะ โอเคอะ แต่ว่าตอนนี้มันมืดตึ๊ดเตือแม่กุ้งถ่ายแทบจะไม่เห็นอะไรแล้ว คือเด็กๆเล่นกันสนุกมากนะคะ ทุกคน คือมันได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกเลยเนาะ ชอบไหมคะ
ชอบ
อ่า งั้นเดี๋ยวเราเล่นกันต่อ แต่ว่าตอนนี้แม่กุ้งขอหยุดถ่ายก่อนดีกว่านะคะ นี่เด็กๆบ้านไหนนะ อยากเล่นเหมือนดีไซน์กับเกลลี่นะคะ ทุกคนนี่เป็นของเล่น อ่า ฝึกทางคณิตศาสตร์นะ ฝึกคำนวณบวกลบคูณหารนะคะ ก็หาซื้อได้นะคะ ที่ Shopee Lazada แล้วก็ที่ร้าน MBcare นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่ามืดแล้วนะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มามาเล่นต่อเร็ว